จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณวิ่งบน3สูตรนะคะ จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับงวดประจำวันที่1สิงหาคมพศ63นะคะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับวิ่งบนทั้ง3สูตรนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับเลขเด่นทั้ง3สูตรนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะสำหรับแนวทางในงวดวันที่1สิงหาคมพศ63นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราจะทำการคำนวณตัวเลขวิ่งบนทั้ง3สูตรนะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่1ของเรานะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะเอาหลักพันนะคะบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2บวกหลักร้อยครั้งที่3บวกหลักสิบครั้งที่3บวก7บวก2นะคะ ทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่น2ตัวเลขนะคะสำหรับสูตร ของเราทั้ง3สูตรนี้คำนวณหาเลขเด่นทั้ง3สูตรนี้ ก็เพียงแค่สูตรละ2ตัวเลขเท่านั้นนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับทั้ง3สูตรนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะมันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะในการหาตัวเลขนะคะไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะสำหรับสูตรที่1หลักพันนะคะเลข3 3บวก4ได้7 7บวก6 13 13บวก8 21 21บวก6 27 27บวก6 27บวก6 33 33บวก7 40ขอบวกอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมรู้สึกผิดนะคะหลักพันนะคะเลข3 3บวก4ได้7 7บวก6 13 13บวก8 21 21บวก6 27 27บวก6นะคะ33 33บวก7 40 40ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก2ได้2สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0และเลข2ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะเลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะ3ตัวบนออก095เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันเลข1 1บวก0ก็ได้1นะคะ1บวก5ได้6 6บวก1ได้7 7บวก9 16 16บวก7 23 23ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก2ได้5สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7 สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3และเลข5ผลออก3ตัวบน5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะ3ตัวบนออก5 6 7สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันเลข1 1บวก5ได้6 6บวก9 15 15บวก4 19 19บวก5 24 24บวก6 30 30บวก7 37ได้เลขเด่น7นะคะ7บวกอีก2ได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก9 6 7การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข9ผลออก3ตัวบน9 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เลขเด่นที่คำนวณได้นะคะเข้าทั้ง2ตัวเลขนะคะเลข7และเลข9นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก9 6 7สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักพันเลข6 6บวก9 15 15บวก6 21 21บวก2 23 23บวก6 29 29บวก2 31 31บวก7 38ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก2ได้10ได้เลข0สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข0ผลออก3ตัวบน258เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก258สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก พันนะคะเลข7 7บวก2ได้9 9บวก2 11 11บวก5 16 16บวก3 19 19บวก7 19บวก7 26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก286การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข8ผลออก3ตัวบน286เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าทั้ง2ตัวเลขนะคะเลขเด่นที่คำนวณได้นะคะเลข6และเลข8นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10และหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก286สำหรับ3ตัวบน286นี้คืองวดวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 63ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่1นะคะสิงหาคมพ.ศ. 63สำหรับสูตรคำนวณนี้วิ่งบนในสูตรที่1นะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักพันนะคะเลข3 3บวก2ได้5 5บวก3ได้8 8บวก6 14 14บวก8 22 22บวก7 29 29ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก2ได้11ได้เลข1สำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ ในการคำนวณวิ่งบนในสูตรที่1ของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข9และเลข1นะคะเลข9และเลข1นะคะสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรที่1ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับวิ่งบนในสูตรคำนวณที่2นะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่ 2 ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักสิบล่างบวกหลักสิบครั้งที่3บวก2บวก6นะคะ เรามาทำการคำนวณโดยกันต่อนะคะว่าสำหรับสูตรที่ 2 นี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักแสนนะคะเลข5 5บวก3ได้8 8บวก6 14 14บวก7 21 21บวก6 27 27บวก2 29 29ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก6ได้15ได้เลข5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข5ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะเลข9และเลข5นะคะเข้ามาใน ตำแหน่งของหลัก10และหน่วยบนนะคะในงวดนี้เลขเด่นนะคะเข้าทั้ง2ตัวเลขเลยนะคะ3ตัวบนออก095เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนนะคะเลข0 0บวก1ได้1 1บวก5ได้6 6บวก2ได้8 8บวก9 17 17บวก2 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก6ได้15ได้เลข5สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7สำหรับการคำนวณเลขเด่น เดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข5ผลออก3ตัวบน5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะ3ตัวบนออก5 6 7สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนได้8 8บวก1ได้9 9บวก7 16 16บวก2 18 18บวก6 24 24บวก2 26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก6นะคะ ได้12ได้เลข2สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก9 6 7สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข2ผลออก3ตัวบน9 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะ3ตัวบนออก9 6 7สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนนะคะเลข5 5บวก6 11 11บวก7 18 18บวก6 24 24บวก2 26 26บวกอีก2นะคะ28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก6ได้14ได้เลข4สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก2 5 8สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข4ผลออก3ตัวบน2 5 8เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก2 5 8 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลข3 3บวก7ได้10 10บวก8 18 18บวก8 26 26บวก2 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก6ได้14ได้เลข4สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก286สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข4ผลออก3ตัวบน286เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะ3ตัวบนออก286สำหรับ3ตัวบนนี้คืองวดวันที่16กรกฎาคมพศ63ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมออก286นะคะเลขเด่นของเราที่คำนวณได้เลข8และเลข4นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ สำหรับแนวทางในการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่1สิงหาคมพศ63นะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้เดินบนในสูตรคำนวณที่2นะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนนะคะเลข8 8บวก3 11 11บวก6 17 17บวก5 22 22บวก8 30 30บวก2 32 32ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก6ได้8สำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข2และเลข8นะคะ เลข2และเลข8นะคะสำหรับเลขเด่นเดินบนในสูตรคำนวณที่2นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณวิ่งบนในสูตรคำนวณที่3นะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่3ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลัก ร้อย3ครั้งนะคะบวกหลัก10บนบวกหลัก10ล่างบวก6บวก1นะคะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันต่อว่าวิ่งบนในสูตรคำนวณที่3ของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักร้อย3ครั้งนะคะ4คูณ3 12 12บวก4 16 16บวก7 23 23บวก6นะคะ29 29ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1ได้10ได้เลข0สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข0ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เลขเด่นที่คำนวณได้นะคะเข้าทั้ง2ตัวเลขเลยนะคะเลข9และเลข0นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลัก10บนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณในงวดต่อมานะคะหลักร้อย3ครั้ง0คูณ3ก็ได้0นะคะ0บวก9ได้9 9บวก2 11 11บวก6 17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวกอีก1ได้8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7 สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลออก3ตัวบน5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก5 6 7สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อย3ครั้ง5คูณ3 15 15บวก6 21 21บวก2 23 23บวก6 29 29ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1ได้10ได้เลข0สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก9 6 7การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข0ผลออก3ตัวบน9 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะ3ตัวบนออก9 6 7สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อย3ครั้ง9คูณ3 27 27บวก6 33 33บวก6 39 39บวก6 45 45ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1ได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลออก3ตัวบน258เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะ3ตัวบนออก258สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อย3ครั้งนะคะ2คูณ3ได้6 6บวก5 11 11บวกขออีกครั้งนะคะหลักร้อย3ครั้ง2คูณ3ได้6 6บวก5 11 11บวก8 19 19บวก6 25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1ได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก286สำหรับการคำนวณเลขเด่นนะคะเลข6นะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะเลข6นะคะ286เขียนไปเลข5ขอโทษนะคะสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลออก3ตัวบน286เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะเลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก286สำหรับ3ตัวบน286นี้คืองวดวันที่16กรกฎาคมพศ63ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก286เข้าตัวเลขเด่นของเราที่คำนวณได้ตัวเลข6นะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1นะคะสิงหาคมพศ63สำหรับสูตรคำนวณนี้วิ่งบนในเป็นสูตรคำนวณที่3นะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะว่าทั้ง3สูตรนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักร้อย3ครั้ง2คูณ3ได้6 6บวก8นะคะ14 14บวก5 19 19บวก6 25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวกอีก1ได้6สำหรับผลออกนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ6บวก8 14 14บวก5 19 19บวก6 25ได้เลขเด่น5นะคะขอบวกย้ำอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะจากสำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในสูตรคำนวณที่3ของเรานะคะทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข5และเลข6นะคะสำหรับสูตรคำนวณที่3นะคะวิ่งบนทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข5และเลข6นะคะ สำหรับทั้ง3สูตรนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ได้6ตัวเลขนะคะเลขเด่นที่วิ่งบนนะคะในงวดวันที่1สิงหาคมนี้ทั้ง3สูตรนี้ทางเราก็คำนวณได้ทั้งหมด6ตัวเลขนะคะไม่มีตัวเลขชนกันเลยนะคะ สูตรคำนวณที่3นะคะทางเราคำนวณได้เลข5และเลข6สำหรับสูตรคำนวณที่2ทางเราคำนวณได้เลข2และเลข8และ สูตรคำนวณที่1ทางเราคำนวณได้เลข9และเลข1นะคะท่านผู้ชมวิ่งบน สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดวันที่1สิงหาคมนี้สำหรับคลิปนี้ทางเราคำนวณได้6ตัวเลขเด่นนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ